สมมุติคนลาวอยากไปเป็นทหารนี่ได้บ่สมมุติอยากไปช่วยนี่
แต่ มึงก็ต้องฝึกเบื้องต้นก่อนระเบียบเฮ้ยเบิ่งก่อนเด้อ
มี
จึ๊บ ยกออกก่อนมานี่เอายกไป
ยกโอ๊กแล้วเอา
บ่แม่น <laughs> ยี่มาที่แตงมึงบ่ พร้อมแบบ
พร้อมเสมอมันบ่
พร้อมเสมอท่าออกแบบร่างกายเขาต้องแบบครึงครั้งแบบ ไปปีไปบึ้มมวยปีไปบึ้มมวยปีไปบึ้มมวยปีไป
บ่แม่นติอันนี้คือเป็น
เอา
ทหาร สวัสดีครับสบายดีพี่น้องชาวไทยทุกคนเนาะทุกคน คือตอนนี้สถานการณ์บ้านเมืองก็ ยังบ่ถึงขั้นว่าสงบเนาะก็ยังมีวางระเบิดกันบุ่มบั่มบุ่มบั่มอยู่ ขอบอกกันนะทุกคนสวนกลับก็สวนกลับดีๆโลดตอนนี้เราก็อยู่กับทหารไทยเนาะทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
ทหารไทยเดี๋ยวนี้สถานการณ์ก็เป็นจังได
ทหารไทยล่าสุดเมื่อวานยังเหยียบ ระเบิดอยู่ทุกคน
คือบ่เอาไปวางใส่เขาคืนซะ
กูว่าเนี่ยแหละ
ว่าถล่มสวนคืนแล้วก็แล้วไป
คนไทยมัน ใจดี
คนไทยใจดีเนาะ
มันเขมรก็ได้ได้ใจเอาจุดอ่อนของคนไทยมาล้อเล่น
โจมตีกับโจมตีในเมือง
คนลาวเคยว่าจังไดเอา
คนลาวก็เข้าข้างไทยนั่นแหละเกือบจากว่า 100% เลย
มึงบอกหย่องกูซื้อบ่นี่
บ่ก็เว้าความจริงในนามที่แบบเป็นคนลาวน่ะก็อีหลีหั้นแหละทุกคนเนาะ
เออ
ลาวก็ไปมาหาสู่กันปกติ แต่ว่าเมื่อนี้บางทีเนาะทหารบางทีมันแบบขาดแคลน ก็เลยแสดงว่าอันเนาะมาสอนเทคนิคการเป็นทหารบางทีอนาคตข้อยก็บ่ฮู้เนาะบางทีไปได้เมียอยู่ไทยเด้
เออ เพราะว่าอยู่ไทยมีโครงการหากำลังเสริมทุกคน
อ้าวแม่นบ่สมมุติคนลาวอยากไปเป็นทหารนี่ได้บ่สมมุติอยากไปช่วยนี่
แต่ มึงก็ต้องฝึกเบื้องต้นก่อนระเบียบก่อนมึง
มีเบื้องต้นอีก
มึงก่อนมึงแบบเอาพื้นฐานเล็กๆน้อยๆซื่อแบบท่าแบบ เวลาถ้าออกกำลังกายเบสิกแบบพื้นฐานเวลาเขาฝึกแบบให้ร่างกายเขาพร้อมเพรียงเด้แบบ
เบสิก
พร้อมกับหมู่กับไอ้
มีอีกบ่
ร่างกายเขาจะฟิตพร้อมเข้าใจบ่แบบฝึกออกกำลังกายในตัว
แม่นบ่ ไปเกณฑ์ทหารก็ประมาณจัก2 ปีพู้นแหล้วเนาะ สมมุติว่าคันสมัครเข้าแบบกะทันหันนี่ก็ได้บ่
ถ้าไปไทยนี่มึงสิมีแนวกินหลายถ้ามึงไปอีกกับเขมรนี่มึงสิ บ่มีแนวกิน
เสียชีวิตก็ได้ไป10 กว่าล้านพู้นเนาะ
เออคนไทยนี่10 ล้านมาเด้อเสียชีวิต
อันนี้ก็บ่แม่นว่าอยากให้ทุกคนเสียชีวิตดอกมันก็ถือว่า
เออ
คนอยู่ที่อยู่เบื้องหลังครอบครัวเราน่ะก็ถือว่าแบบ
สบายไป
สบาย
เออ
ดีกว่าแบบตายไปแล้วก็ศพก็บ่เอาไปให้
อันที่ครอบครัวเขายัง ตะ ผัวเขาตายก็บ่แห้งแต่ยังบ่เอาศพกลับบ้านให้เขาอยู่มันก็เสียใจบ่มึงว่า
โอ้ก็เสียใจแหละเนาะจักสิไปลบอีสัง
เสียใจเลย เออ
เอาฐานแบบเอาพื้นฐานซะบางทีอนาคตเนาะข้อยมักไปไทยตลอดบางทีแบบเกิดเหตุฉุกเฉินเด้ เอาคือชายแดนแถวอัน
อืม เออ
อุบลนี่มันก็แฮ่งติดกับเขมรบางทีแบบกะทันหันเด้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
เออ เพราะพวก คนลาวอยู่ไกลสุดเด้เพราะว่าอยู่ไกลอุบลเด้แม่นบ่ล่ะ
แม่น ก็ต้องเอาพื้นฐานก่อนทหาร <laughs> เอาพื้นฐานทหารไทยก่อน
ข้ามไปน้อยเดียว เอาพื้นฐานเด้อ อืม
มีบ่ท่ามันแบบที่แบบต้องแบบ
เออ ตรงนี้
เอา
ไอ้แรกมึงต้องตรงกันเด้อ
ตรงไปเลย
แล้วแบบ
อันนี้ก่อน
เออขาเบื้องซ้ายเบื้องซ้ายเบื้องซ้ายเออเบื้องซ้ายเบื้องซ้ายเออตรงปึ๊บ
มึงใช่บ่ อันนี้
ยกอก
ยกอกขึ้น
แนวตรงนี้แนวตรงนี้ เอ้ยโมเมนต์เนาะเออ
นั่นไงวะ
นี่
นั่นนี่เนาะ
เออมือจะจ้องแล้วนี่ อย่ากลางไหนเออจ้องแล้วนี่ เออเดี๋ยวนะ
แต่ว่าขนาดทนสูงนี่ยังได้อยู่ป่าวะซ้ำกูนี่วะหรือว่าเขาเอาแบบความสูงความหยังบ่ความจ่อยจัง
เออความสูง150ขึ้นผ่านเออ
ช่วงนี้เอาเมิดช่วงนี้
จะจ่อยซ้ำคำซีนี่ได้บ่ แบบนี้บ่
เออขาสิด อกไผ่ไหลพึ่งเออ
ยิ้มบ่ได้อีกตินี่
ยิ้มเป็นทหารต้องขึม ยิ้มหาที่แตงมึงบอก ขึมข้านี่ หนึ่งสองสามอึ๊บ
บ่ได้บ่ทหาร บ่แต่อันนี้เขาซ้อมซื่อๆบ่ต้องถึงขั้นนั้นก็ได้
เอาแบบเขาสิก่อนเขาสิว่อมร่างกายเขาต้องมียืนตรงก่อนทุกคนเออ เออเฮ้ยเบิ่งกันเด้อจึ๊บ ยกออกก่อนมานี่เอายกมา
ยกโอ๊กแล้วเอา
มาแม่นเฮ็ดไทยก่อนเด้อ หนึ่ง
หนึ่ง
ยกออก
เพื่ออย่างไรชื่อเขามา
นี่ทหาร
สมมติว่าทหารทมิฬมานี่เฮาย่างไป มา
ยกออกยกออกยกกันใส่นี่
เออ
ใส่หัวหน้าไหมนึงให้บอกเดี๋ยวนี้
เกี่ยวกันบ่วะแม่นบ่
ทาพระราชทานรอ10เด้พระเจ้าอยู่หัวอยู่ไทย
อ้าวแม่นบ่
ก่อนสิไปฝึกเอาท่าได้ฝึกก็สิเปลี่ยนท่าสองสิ ได้เลยบัดนี้
นี่
ยกออกอึ๊บ มาท่าที่สองบัดนี้ได้บ่ได้บ่ท่านี้เนาะ
เออจื้อแล้วจื้อแล้ว
พอละเจอแล้ว
จื้อแล้วพื้นฐานเนาะ
จึ๊บเอาแถวตรง ยกออกอึ๊บ พ่อบัดนี้
ฐาน
มาท่าที่สองทุกคนบัดนี้
ฐานที่สองเอา
เป็นท่าอันนี้ระเบียบเบื้องต้นเนาะก็ผ่านไปแล้ว
เออเอา
ถ้าสิมาแบบท่าแบบ ออกกำลังกายหรือว่าแบบฝึกแบบพร้อมรบเสมือนจริงทุกคนแบบคือแบบ
แม่นบ่
เขาต้องพร้อมแบบ
พร้อมเสมอแม่นบ่
พร้อมเสมอท่าออกแบบร่างกายเขาต้องแบบขึงขังแบบ ธรรมะทะแม่งแน่ลูกผู้ชายใส่ศาสตร์ทหารเนาะ บ่แมนบ่แมนเดี๋ยวกูจะให้เบิ่ง
บ่ได้ เออเอา
เด้อ อันที่แรกกันเด้อ
เออเอา
อันที่แรกกัน ให้ทำตัวตามสบาย
ตามสบายเออเอา
ตามสบายเนาะครับ เอาให้ซุปให้มือกล้องนับเลย
อ้าวหนึ่งสองสาม
มวยปีไปบึ้มมวยปีไปบึ้มมวยปีไปบึ้มมวยปีไป
บ่แม่นติอันนี้ก็
เอา
เป็นทหารก็แม่นติอันนี้ มันบ่แม่นแล้ว
กันนี่นะ เอ้าทหารไทยเขาเป็นแนวนี้แหละทหารไทยนี่มึงมาเชื่อกูกูเป็นทหารไทยเด้เนี่ย
มี
มึงไปเบิ่งมาใน
แบบนี้
TikTok บ่นี่
แล้วมีเหรียญตำต้นกล้วยนำบ่ มันบ่แม่นติ
มึงเห็นนี่
มันได้ว่าสมมุติว่าเขากำลังสิยิงปืนโอ้น่าจะได้เนาะเคยเบิ่งในหนังเด้
นี่ มึงเห็นเอามึงเห็นเบิ่งเอามึงเห็นเบิ่งมึงเห็นเบิ่งกูเห็นได้เบิ่งแล้วบ้านนี่
เคยเบิ่งในหนังเนี่ยตัวเขายิงมาแล้วก็หลีกลูกปืนนะ
เออ
อันนี้ก็น่าจะได้ใส่แต่จริงได้โอ้ยมีไป โอ้ยมี มันออกข้างๆไปเลย
เออ
เออได้อยู่ได้อยู่
มันได้อยู่ได้ลบปืนเนี่ยให้แบบเอาขาทางนั่นแน่แบบขาเจ็บแน่กระทางของแน่เพราะให้มันลูกปืนหลอดไปเด้
เออเนาะ โอ้
ลูกปืนมันสิหลอดขา
พื้นฐานเลยป่ะเดี๋ยวนี้
พื้นฐานตัวนี้
ใส่จริงเลยเหรอ
ใช่จริงชีวิตจริงทุกคน
แม่นบ่วะ แม่นบ่ บ่แม่นติเฮ็ดทหารเขมรที่นั่นนี่
แม่น
เอาไปแล้วแท้แท้ได้จะได้แบบเดียว
ฮะ
มีทางอีกแบบมวยยังมีบ่สมมุติว่า
ใจ
ขาซื้อเขามาประชิดโตเฮานี่นะ
นี่เด้เห็นบ่ทหารนี่อีท่านึงต่อคนเนาะ มันสิได้บ่สมมุติ ระเบิดสิเนี่ยเห็นระเบิดเป็นบ่
เออเอาระเบิดมันกำลังยิงมา
ระเบิดมาบ่ เห็นเนี่ยมันระเบิดบ่
BM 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 21
มันก็เห็นแล้วนี่ นี่แหละแนวนี้แนวนี้เห็นบ่นี่
ยังคืออุบเลย
เอา ลบระเบิด เออ
ได้อีกวะนั่นนี่
ได้
ได้บ่วะ
เอ้า มึงเห็นอยู่บ่
รถระเบิดไปนี่อีก
มึงเห็นอยู่บ่คนไทยก็เห็น
<laughs> แม่นนะวะมันสอนแม่นว่าทุกคนมันสอนเขมรมาเลย
มึงเห็นอยู่บ่มึงบ่คลิปอยู่
<laughs> ไปเอาวิธีสอบมาจาก TikTok วะ
มึงเอาไปเบิ่งมาจะใส่วะแม่นบ่ว่าท่านี่วะ
เอาลบระเบิดเด้มกับอุ๊บ
แล้วก็อุบเงินบ่
เออ เฮ็ดแนวนี้
บ่แม่นเขาโทรมาแล้วบ่จักนะ
นำตัวหรือบ่
ฮัลโหลเรียกตัวด่วนนะครับ
นำตู้แล้วบ่จัก
เขมรสิยิงบ่ กูอยู่ลาวอยู่ลาว เขมรมันยิงอีกหรือบ่ กูบอกเบิร์กกะโหลกปะเนี่ย
เอาอีหยังนี่ ขี้เกีย
เหี้ย
อันนี้ก็เป็น พื้นฐาน
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไปถ่ายคลิปแป๊บนึง
มันแม่นบ่วะ แม่นบ่หรือบ่แม่นเอาดีๆได้
หยัง
ท่าบางหนึ่งนี่นะ เอาอันนี้บ่ฮู้เด้อทุกคนเนาะข่อยอยากเขียนดีนี่ แบบมีท่าแบบปืน
อาบ้านนะทุกคน ถ้ากำลังกายเขมรเด้อทุกคนเนาะ
เดี๋ยว
ลบระเบิดปุ๊บคือทาบางหันนี่ว่ามันกระดูกสิหัก
ลบที่ท่านมาแหละ
คนไทยเขาต้องเฮ็ดแบบอ่อนโยนเด้อทุกคนเป็นแบบแบบ เขาจะแบบ
เวลาจอบ
เคยโล่วะ
คนเขมรเนี่ยทีมลงโดดมันก็กระดูกหักแล้วเนี่ยนี่ เห็นคนไทยแบบเรียบง่ายๆแล้วก็
ต้องโดดเลย
เอ้ยมันก็สิบ่เจ็บ
อันนี้นะเหรอ
อันนี้อุ๊บ เอาขางโลกมันก็ตายทีเดียวนี่
สมมติว่าพื้นปูนเลยสมมติว่าแบบ หลบกันอยู่ในเมืองอย่างสิแล้วลบระเบิด
บ่ได้บ่ได้แน่นะ
สิโค้งสิบ่ฮักเลย
ทหารเขมรนี่อยากแปลก
อันนี้ถือว่าเป็นความรู้เด้อทุกคนสำหรับไผเบิ่งนี่
อยากแปลกต้องแตกต่างต้องไปอยู่เขมร
ว่าสามารถไปเป็นทหารได้เลยบ่ ถ้าเบิ่งคลิปนี่นะ
เมื่อคลิปนี้เป็นทหารเขมรได้เลย
อ้าวบ่นะ
บ่เป็นทหารไทยเด้
บ่นะอยากเป็นทหารไทยนะ
แน่ ใช่ว่าจะไปฟังตรงขามเนาะ
<laughs> มันบ่ได้ติเอาทหารไทยนะมันมีท่าหยังบ่
ฮะ
หรือว่าซ้อมรบอีสังนี่นะหัดกายอีสังนี่นะ
ฮะ โอ้กูบ่จื้อบ่ได้เว้ย
บ่มีบ่ บ่จื้อว่าเอาเป็นทหารนั่นได้บ่
วิธีใส่ปืนได้วิธีแบบเอาปืน
บ่ได้ใส่ปืนบ่ได้ไปรบของเขาได้ซ้อมแต่เครื่อง
โอ้ซ้อมถ้าว่าอันนั้นต้องมีเนาะ
อันนี้บ่ได้
หันน็อตเด้
บ่ค่อยได้ฝึกนำเขาทุกคนคือไอ้ซ่อมเครื่อง ซ่อมพวกเป็นสร้างซ่อมเป็นทหารซ่อมบำรุงนั่นแหละ
พอเป็นทหาร ทหารอากาศเนาะอาจจะบ่ฮู้เนาะ สู้รบ
ส่วนรวมมันก็มันเป็นแบบ สมัครเข้าทหารเกณฑ์มากับมันเป็นแผนกหนึ่งเป็นกลุ่มไผกลุ่มมันเนาะทุกคนเนาะ
ทหารเกณฑ์นี่คืออยู่ไทยนี่เขาฝึก
อืม
2 ปีผู้ใดก็จนแบบชำนาญจนเก่งนะ
แม่น จนเก่งพุ่นแหล้ว
แต่อยู่คอมเมนต์เนี่ยฝึกแป๊บเดียว
ฝึกแป๊บเดียว
อยู่ลาวกะ เขียนเกณฑ์ทหารนี่เท่าไหร่วะ
ไอ้ทหารเขมรน่ะดิไอ้ไม่โก้
3เดือน
ฮอดเท่า 3เดือน
เดือนเดียวเดือนเดียวเออ2
ไอ้โอ้ทหาร
เดือนเดียว
ทิศเลยเว้ยเดือนเดียว
อเมริกาเนี่ยไหนก็
ฮอดบ่วะ
บ่ทหารอเมริกาดิ ทหารอเมริกานี่
โอ้
เอ้ยไอ้นั่นทหารอเมริกาที่ไหน ทหารอเมริกา
นี่
นี่โอ้ยบ่แม่นแล้วนี่ บ่แม่นทหารอเมริกาแล้วนี่บ่แม่นแล้ว บ่แม่นทหารอเมริกาหรอกแนวนี่
หายังหัน
ติดไม่ได้เดี๋ยวมันเป็นฐานเราที่เขาบอกให้ดิเนาะ
อืม
บ่หายแล้วบ่ได้หายเนาะ
อันนี้ก็ เว้านัวหัวม่วนกันซื่อเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าในใจก็เฮาก็ต้องซ้อมไว้หั้นแหละเนาะบางทีอนาคตเฮาบ่จักเนาะ
เพื่อกูเอิ้นตรงไปซอยเด้
ไปแท้เลยนี่
อืม
ถ้าแบบรับสมัครแบบคนลาวที่ว่ามีใจไทยครึ่งหนึงสินะเนาะ
อืม
ถามว่าฮักไทยฮักลาวบ่มันก็ฮักเนาะ
ก็ฮักเดี๋ยวบางคนก็อุ้ยทำไมมึงไม่เป็นทหารลาววะซั่น
เออ
เพราะว่าลาวก็เป็นคือกันเนาะคันลาวแบบมีสู้รบอีหยังนี่ก็เป็นคือกัน
เออ
ไทยมีสู้รบเฮาก็ไปช่วยเนาะ ช่วยเหลือกัน
คนไทยซั่นมันก็ดีใจละคนลาวเบิ่งทีวีไทยเบิ่งใช้ของไทยซื้อ กินขนมไทยจังซี้นะ คนไทยก็ดีใจนะ
อืม
ก็สิเบิ่งช่องเขามีก็สิฟังบ่เข้าใจติบัดนี้
อืม
มันว่า <laughs> ให้เว้าจั่งใด เอ้าคืออยู่ลาวนี่ใช้เห็นว่ามึงไปซื้อเครื่อง
เออ เออ
มีแต่ขนมหรือว่าอีสังสินค้าก็มีแต่ของไทยเบิดเด้ นำเข้ามาแต่พู้นเบิด
แม่นอยู่สมัครคือผมมาลาวนี่มันมีแต่ขนมไทยเบิดทุกอย่างทุกคนเนาะ
บ่ได้มีได้ขนมโอ้อันนี้กะแลมเขมรเด้อ
ของลาวมีหยังแหน่หลักๆหลักๆแบบ
เกลือ
กาแฟ
น้ำก้อน
เกลือกาแฟ
เนี่ย
น้ำกรด
เกลือ
น้ำก้อนน้ำแข็งบ่ได้นำเข้าบ่
นำเขาเคยนำเขามาเลยมันเปื่อยก่อน
<laughs> เปื่อย
มันเปื่อยก่อน
โอ้โอเค
หลักๆของเรานี่ก็มีเกลือ น้ำมันอุ้ยน้ำมันหมูกับส่วนหลายก็ไทยเวียด
อืม
น้ำมัน
เบิด
มีแต่เกลือแป้งนัวดิ
<laughs> ไทย เป็นงัวลาวบ่มีนะมีอยู่แต่เขาบ่ค่อยนิยมกินเว้ย
มี แม่น
ปลาแดกซุปเปอร์น่าเด้
เออปลาแดก
ปลาแดกก็มีอยู่ของคนลาวแต่ส่วนหลายก็
ซุปเปอร์นัว
ส่วนหลายมีแต่สินค้าท้องถิ่นมีแต่ผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น
ปลาแดกแม่บุญล้ำเพิ่นแหละ แม่บุญล้ำแหละ แต่ก็บ่มีเนาะที่เป็นแบบอันนั้น
เออ
อืม
เนี่ยเขาก็ใส่ได้เนี่ยแบบซึมซับมาแต่น้อยเนี่ยเกิดมาก็เบิ่งทีวีไทยเลยพูดไทยได้จ่อยวันด้าเบิ่งที่เอา2 ปียังพูดไทยได้
เออ
พูดไทยต่อยๆ
พูดไทยจ่อยๆ ไป
ไปทุกคนนี่แหละ
ตอนนี้เขาก็มาเที่ยวเด้อทุกคนมา ฉลองครบรอบเนาะแต่งงานไอแมโก ตอนนี้ก็เด้อยู่ซะอันนี้ก็มาเที่ยวกันแล้วก็เฮ็ดคลิปให้ทุกคนเว้าม่วนหัวม่วนซื่อๆ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อทุกคนเราอาจจะแบบ นั่นแหละ ลอง ฝึกบางทีอนาคตมันได้ใช้เด้ เครื่องไปซื้อมาพอโต
ซื้อมาเผื่อเลย
ได้ ถือว่าเผื่อกูเลย โอ้
มันสิดีเพราะว่าตายสิบ่บอด
เจ้าสิบ่ตกใจบ่
สั่งไหมอาหารเอ้ยปุ้ยอาหารน้องสั่งแต่สุดบาร์บีคิว สุดบาร์บีคิวมีเบียร์12แก้วบาร์บีคิว30ไม้น้ำดื่ม2ตุก1,200,000
คือแบบเขาเห็นเลย
เขาก็เริ่มตั้งโต๊ะให้เราแหละ
ของกูน่ะเอาเลยเลยแล้ว
เอาก็ได้คือกัน เจ๊ปุ้ยเนาะบ่ยากแล้ววะ
พ่อเราว่าตอนนี้ขันแห้งปะ
เออทานั่นเดี๋ยวสมมติว่าระเบิดแตกอยู่แบบแคมน้ำยังวิธีโดดลงน้ำบอกเด็กดิ
เอาบาร์บีคิวบ่ทัน
ต้องลอยน้ำเป็น
ตอนนี้ก็บ่าวคำศรีบ่าวโตบ่าวบิลลี่ฉันก็กำลังมาเนาะทุกคนเนาะ เอาก็สิกินข้าวแล้วก็จัดงานอยู่นี่หน่อยนึง หลังจากนั้นก็ มื้ออื่นก็กลับแล้วทุกคน เดี๋ยววันที่13ก็เข้าไปไทยใหม่เดี๋ยวจะไปถ่ายคอนเทนต์อยู่ไทยม่วนเนาะ เด้บรรยากาศชิลขนาด ฮักแพงกันเด้อทุกคนเด้อบ๊ายบายขอบใจที่เบิ่งคลิปนี้จนจบเนาะ เดี๋ยวอนาคตบอกบ่ได้เนาะเดี๋ยวข้อยก็อาจจะไปเรียนอยู่พุ่นกับมี แต่ว่าบางคนลาวนี่ก็สีดราม่าแหละโอ้ยทำไมไม่เป็นอันนั้นอันนี้ก็เป็นคือกันนะทุกคนเนาะถ้ามันมีเหตุการณ์แบบนี้ก็ไปช่วยก็เป็นคือกันนั่นแหละ บ๊ายบายทุกคนเจอกันคลิปหน้าสีผมใหม่โอ้อย่างเท่ว่ะเบิ่งอยู่นี่คือว่าขาวๆ แต่ในความจริงนี่บ่งาม
เบิ่งทาง เบิ่งอันนี้บ่ได้วะ
บ๊ายบายเด้อทุกคนเจอกันคลิปหน้าขอบใจที่เบิ่งคลิปนี้จนจบเด้อบ๊ายบายโอเค let's go ฮักแพงกัน
เอาห้องกูก็ได้ กูเดี๋ยว
ตอนนี้ก็มาครบตีเนาะทุกคนเนาะ
Kayla, is it eating it?
ว่าสิปิดก็ยังเพิ่นปิดคลิปเอาออกบ่ทันได้ก็เลยถ่ายต่อซะ
จะไปเฮียนอยู่ไส
ไปเฮียน
บอกคำซีซะหน่อยกำลังมาตอนนี้ โรงแรมไฟบ่มาเนาะบางทีก็น่าจะได้ตีกลับคืน
ไอ้ไมโก้ภาษาอังกฤษเก่ง
พอเราส่งไปเฮียนเว้ย
โอ้ ส่งไปเหียนวะ
น้องยังอุกใจเด้ ส่วนน้องไปเกิดอยู่อเมริกานี่ยากจังสิไปเรียนภาษาอเมริกาอีกเกิดภาษาลาวเกิดอยู่ลาวยังว่าเขาเว้าลาวเลย คันไปเกิดอเมริกายังสิเรียนเว้าอีกเรียนอ่านเรียนเขียนอีก
ยากเว้ยตอนน่ะหาปี
เกิดอยู่ลาวนี่ดีสุดเลยเนาะ
อเมริกาบ่เป็น
ๆทันแน่
ไฟดับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจะอยู่ยังไงบัดนี้
ไอ้ปุ้ย
ยุ่งกระบือบือแล้วนี่
ไอ้ปุ้ยก็เกิดอยู่อเมริกาคือกันบ่ เกิดอยู่ลาวบ่ฮะ
เกิดอยู่ไทย
เกิดอยู่ไทยบ่อยู่จังหวัดใดเอ่ย
บาลิน
คำซีนี่ก็เกิดอยู่ไทยคือกันตอนเกิดคำซีนี่พอดีกำลังคลอดออกมา
ไปทางเบื้องไหนเบื้องใน
พอดีแม่เข้าห้องน้ำพอดีไปนี่หมาคาบขึ้นไป
ปะอยู่ลาว
คาบขึ้นไปพอดีผู้
อ๋อสุนาโพ
คาบขามมาด่านอยู่ลาวพี่เขาก็ไปเก็บเอามาได้
มาไกลเลย
คาบมาไกลนะมันเกือบสิกินหมดเลยเนาะปกตินี่คำซีนี่รอ
เขมราชบ่
นี่เข้ม บิ๊กแล้วเป็นคนเข้มมาลาดเด่นนี่
อุบล
เขมราช
เนาะ
เออ
ใกล้เลยเขมราฐ
โอ้คนบ้านเดียว
เอาอันนี้ก็อุบลกันเลยนี่
เออก็
เออ
พี่น้องก็อุบลคือกันนี่
เขาหูอ้ายเบิด
จากอุบลอันนี้ก็อุบลเอามาได้กันอยู่อเมริกาเพิ่นว่า
กันทะลักบ่บุญทลิก
พี่น้องอยู่ดี
กัน
พี่น้อง
บุญทลิกบุญทลิก
บุญทลิกบ่
แม่นเดอเดชอุดมเดชอุดม
พี่น้องเราอยู่
โอ้คนอุบลนำกันไอ้คนบ้านเดียวกันนะนี่
โอ้ไปพอวอกันอยู่พุ่นเนาะ
เสื้อขาวนี่ดิคนไหนถึงเลยนี่
คนไทยเหือน
มาคาบมาว่าผมกินเลย
คนสี
ไทยซ้อนเก
สีธัญญาเนี่ย
โอ้เอา
โอ้กูเป็นบ้าเลยนี่
ไปบ่มาทุกคนเลยบ๊ายบายเด้อบัดนี้เจอกันคลิปหน้าเด้อมาเดี๋ยวสิให้เบาโตลองเอาคลิปออกให้ก่อนบัดนี้